นะครับผมสนับสนุนในการตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเงินคูณแอร์แอนด์เซอร์วิสครับต้องการอยากจะติดตั้งแอร์นะครับอย่าลืมก็แล้วกันที่เงินคูณแอร์แอนด์เซอร์วิสครับอยู่บ้านเมืองเก่านะครับผม
กับผมนายมงคลประดับค่ายตำแหน่งประธานสหกรณ์ผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำบ้านทว่า หมู่เก้าตำบลกระหาดอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ
ประสงค์จุดประสงค์
วัตถุประสงค์ของผมที่ได้รับพันธุ์ข้าว คือ สมาชิกของผมที่จะได้พันธุ์ข้าวไปขยายพันธุ์จะได้มีพันธุ์ข้าวที่ดี ขายจะได้ราคา เพราะที่ผ่านมาข้าวราคาก็ไม่ดีแล้วแถมยังข้าวปลอมปน มีเม็ดแดงเยอะ ต่อไปนี้ผมจะขยายพันธุ์ให้กับแก่สมาชิกของผม ที่ทาง รัฐบาล มาจำหน่ายให้มามาจ่ายให้ขอบคุณมากๆเลยครับที่ได้สนับสนุนโครงการนี้ ผม ดีใจมากเลยครับที่มีโครงการนี้ขึ้นมา ขอ ว่าถ้ามีโอกาสอีกสักระยะหนึ่งอีกสองสามปีนี้ผมก็จะเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ถ้ามีโครงการนี้อีกผมก็ยินดีที่จะ รับครับ